ตอนนี้ช่วยพี่สาวขายกำลังแกะกล่องสบู่ไข่ขาวจากสวีเดน
อ๋อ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 
ดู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 แกะยัยแล้วครับ
ห้องเก็บไม่มีการ์ตูนเลยนะ
เดี๋ยวไม่ดูลาดราวเดี๋ยวคุณกุ๊กมา
มีอยู่หลานเอาไปเล่นดังขาดแล้วก็เลยไม่ได้สนใจไปซื้ออีกเลยเออ
<laughs>
เออดีไว้อยู่ลงกล่องแต่แกะกล่องไม่เป็น
มาพี่แกะเองค่ะเจี๊ยบถ่าย
แม้แต่อยู่บนเตียงนอนยังมีแต่หมอนข้าง
เดี๋ยวเราเปลี่ยนมือตากล้องก่อนนะคะ มีดอ่ะ
ฉีกเลยเหรอ
มันไม่ฉีกหรอก มันมีเขี้ยว
อะไรมันคืออะไร
ฉีกไปเลยฉีกไปเลย
หมู่บ้านเราเยอะแยะซื้อไก่
มา ก็สั่งตรงมาจาก import มา import มาจากสวีเดนเต้นเต้นเต้น
เรียบร้อยอ่ะ
นะคะ
อะไรอะไรไหนดูหน้าตาหน่อยสบู่หรือกระตุ๊กตา
สบู่สบู่สบู่
แม่งเหมือนยาสีฟัน
สบู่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 
ตุ๊กตาอยู่นู่นสบู่ไข่ขาวจากสวีเดน เดี๋ยวเราแกะให้ดูกัน
ไม่รู้จักสายให้สองพี่น้องไม่รู้จัก
ช่วยพี่สาวขายของ
อ่ะหล่นหล่นหล่น
นี
ใช้เหรอ่ ทำเพื่ออะไร
นะคะ
หกก้อน
หกก้อนนะ
เท่าไหร่
โอเค
มาจากสวีเดน แก้สิวเสี้ยนนะคะ เดี๋ยวของแอนเนี่ยมีก้อนหนึ่ง
จะบอกว่า
ไม่รู้ของคนอื่นนะไม่รู้ของเราก้อนหนึ่ง
มันเป็นแบรนด์
ปิวไปแล้ว โอเค บ๊ายบาย